มาถึงตอนนี้ก็ต้องพูดตามตรงนะครับอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่แล้วเพราะเนื้อหาในตอนนี้ยังคงดุเดือดอย่างต่อเนื่องจากตอนที่แล้วแบบไม่มีพักกันเลยแม้แต่น้อยอีกทั้งยังดูเหมือนว่ามันดูจะดุเดือดกว่าตอนที่แล้วซะอีกทั้งฉากบู๊ของสองสุดยอดนักบินแถวหน้าของโรงเรียนอย่างแชดดิกและกูเอลรวมไปถึงดราม่าต่างๆที่ทำออกมาในตอนนี้ก็จัดได้ว่าดีเป็นอย่างมากใครที่บ่นๆว่าเนื้อเรื่องช่วงแรกนั้นมันเดินเรื่องช้าเนื้อเรื่องเบามาถึงตอนนี้ก็น่าจะถูกใจพวกเขาอยู่พอสมควรแหละผมว่า สวัสดีครับผม bebornIX คลิปนี้นานาประเด็นจาก Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ตอนที่ 20 End of Hope บอกตามตรงนะครับในตอนนี้ตัวละครไหนที่ขึ้นขับ mobile suit แล้วผมแอบรู้สึกเสียวสันหลังว่าตัวละครพวกนี้มันจะกลายเป็นฝุ่นอวกาศอย่างมากในตอนนี้เพราะจากชื่อของตอนนี้ที่ใช้คำว่า End of Hope มันก็พอจะรู้แล้วล่ะครับว่ามันต้องสิ้นหวังขนาดไหนซึ่งถึงแม้ว่ามันจะต่างจากที่ผมคิดเอาไว้เล็กน้อยแต่มันก็ถือได้ว่ารักษาคอนเซปต์ของชื่อตอนได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ dark ขนาดที่แบบเอิร์ธเฮาตายยกบ้านแผนของแอตติคาเซียระเบิดอะไรแบบนั้นแต่มันก็ถือได้ว่าเป็นตอนหนึ่งที่ชวนหดหู่และทำให้รู้สึกโหวงอยู่ไม่น้อยครับและแน่นอนถ้าพูดถึงตอนนี้เราก็มาเริ่มกันที่คู่ fight หยุดโลกอย่างแชดดิกกับกูเอลซึ่งตอนนี้ก็ต้องชมเลยแหละครับว่ามันเป็นตอนของพี่บ๊อบเขาจริงๆเพราะเป็นตอนไม่กี่ตอนนะตอนนี้ที่พี่แกได้โชว์ฝีมือจริงๆโดยไม่มีเงื่อนไขมาจำกัดหรือมีอะไรเข้ามาแทรกแซงฝีมือของพี่แกได้ดูจากตอนนี้แล้วต้องบอกเลยครับว่าตัวของกูเอลเป็นตัวละครที่มีพัฒนาการไกลมากที่สุดคนหนึ่งณตอนนี้ดูอย่างตอนที่กูเอลรู้ความจริงว่าแชดดิกอยู่เบื้องหลังรุ่งอรุณแห่งโฟกูเอลที่โมโหจะตามไปเล่นงานแชดดิกนั้นถึงแม้ว่าภายนอกจะดูร้อนใจและอารมณ์คุกรุ่นอยู่มากแต่ทว่ากูเอลในตอนนี้นั้นดูนิ่งกว่าในช่วงต้นของเรื่องเป็นอย่างมากนะครับนึกภาพถ้าเป็นกูเอลในช่วงแรกๆนี้กูเอลมันน่าจะสติแตกอาละวาดไปแล้วแต่ทว่าในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีความโกรธแค้นคุกรุ่นอยู่ในใจแต่เหมือนว่ากูเอลนั้นก็พยายามรักษาความเยือกเย็นเอาไว้ได้เป็นอย่างดี กลับกันนะครับผู้ชายที่ควรจะมีความเยือกเย็นมากที่สุดในบรรดาตัวละครนักเรียนอย่างแชดดิกที่ในตอนนี้กลับโมโหจนสติแตกเพราะเหตุการณ์จากตอนที่แล้วซึ่งเรื่องนี้ก็โทษแชดดิกไม่ได้หรอกครับเพราะในสายตาของแชดดิกนั้นถึงแม้มิโอริเน่จะไม่สนใจตัวของเขาแล้วแต่สำหรับหมอนี่มิโอริเน่ก็ยังเป็นคนสำคัญของเขาเสมอถึงแม้ว่าแผนการของมันจะเป็นการทำลายทุกอย่างที่สำคัญของมิโอริเน่ก็เถอะนะถึงมันฟังดูแปลกๆและขัดแย้งยังไงชอบกลแต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าหนึ่งคือหัวใจอีกหนึ่งคือหน้าที่ แต่ว่านะครับถึงจะดูโกรธและสติแตกยังไงแต่แชดดิกก็ยังคงเป็นแชดดิกที่ได้ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ที่เรียกว่าโนเลอาเอาไว้เพื่อแผนการของตัวเองอยู่ดีซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้รู้เลยล่ะครับว่าคนที่พอจะงัดกับหม่อมแม่ได้ในเรื่องของแผนการนี้ก็หมอนี่แหละครับถ้ามีโอกาสไปฟาร์มเลเวลมาดีๆแชดดิกอาจจะกลายเป็นพอสเพล่าคนที่2ก็ได้ ซึ่งพอย้อนกลับไปดูตอนนี้อีกรอบนะครับในตอนนี้ผมรู้สึกว่าวิธีการต่อสู้ของแชดดิกนั้นแอบคล้ายกับตัวของกูเอลตอนก่อนๆอยู่ไม่น้อยคือเอะอะพี่แกจะบวกให้ได้ไร้ซึ่งลูกล่อลูกชนอะไรทั้งนั้นแล้วที่จริงการต่อสู้แบบนี้มันก็เป็นวิธีการต่อสู้ของคนที่ขาดสติแหละครับในขณะที่ฝั่งกูเอลขณะเจอคนที่ทำให้พ่อตัวเองตายกลับรับมือได้อย่างใจเย็นมากกว่าตรงนี้ผมก็เลยแอบสงสัยนะครับนี่มันตัวจริงปะเนี่ยกูเอล อ้อแล้วก็นะครับสยบข้อกังขากันได้แล้วซึ่งที่จริงอันนี้ก็น่าจะผมกังขาคนเดียวแหละท่านเคนันจีของเรานั้นสามารถนั่งใน cockpit ได้นะครับเพราะในตอนนี้พี่แกขับเบกิวเพนเต้ออกลุยเองแล้วอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะครับผมเห็น cockpit ของนักบินแล้วมันดูแคบและดูคับมากนะครับขนาดกูเอลหรือคนอื่นขึ้นไปนั่งมันยังดูแคบเลยแล้วอันนี้พี่เคนันจีแกจะนั่งได้จริงหรือเปล่าซึ่งจริงๆมันก็ควรได้แหละครับเพราะไม่ว่ายังไงเฮียแกก็เป็นทหารถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นผู้บัญชาการแล้วก็ตามแต่มันก็ต้องมีจังหวะออกรบกันบ้างถึงแม้ว่าผมเห็นแกขึ้นไปนั่งใน cockpit แล้วจะรู้สึกอึดอัดแทนเฮียแกก็เถอะ โอ้ลืมบอกไปในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงทุกประเด็นของตอนนี้นะครับเพราะบอกตามตรงว่ามันมีหลายอย่างเกิดขึ้นจนยากจะหยิบจับมาพูดได้ทั้งหมดดังนั้นก็เหมือนเดิมนะครับหยิบมาแต่อันที่คิดว่าน่าสนใจซึ่งเรื่องต่อมาเลยนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของแชตติกกับสมาพันธ์อวกาศครับสองฝ่ายนี้หัวกัน1,000,000%แล้วครับแต่ตรงนี้ก็ต้องไปดูก่อนว่าการร่วมมือของทั้งสองฝ่ายนั้นจะเป็นเหมือนกับคู่พอสเพล่ากับเดลลิงหรือเปล่าที่ทั้งสองฝ่ายต่างใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกันไม่ใช่การร่วมมือกันเพราะอุดมการณ์ซึ่งจริงๆแล้วแชตดิกกับสมาพันธ์อวกาศไม่มีทางที่จะมีอุดมการณ์เหมือนกันอยู่แล้วแต่ยังไงก็ต้องไปดูอีกทีละครับว่าสมาพันธ์อวกาศนั้นยื่นข้อเสนออะไรให้กับแชตดิกและตัวของแชตดิกต้องการอะไรจากตัวของสมาพันธ์แล้วการที่หมอนี่โดนจับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเกมการเมืองของพวกเขาหรือเปล่าหรือทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่แชตดิกคำนวณเอาไว้แล้วเพราะตามตรงในตอนนี้ไม่มีใครรู้นะครับว่าสมาพันธ์อวกาศอยู่เบื้องหลังของพวกแชตดิกอย่างนี้มันจะดูน่ากลัวไปหรือเปล่านะเพราะศัตรูอยู่ในที่ลับขณะที่ฝ่ายกูเอลและมิโอลิเน่อยู่ในที่แจ้งจนไม่รู้ว่าจะแจ้งยังไงแล้ว และพอเห็นตรงนี้ผมก็แอบกลัวนะครับว่าในตอนจบนี้มันจะเป็นสงคราม3ฝ่ายหรือเปล่านะเพราะตามตรงโดยจำนวนตอนที่เหลือนะครับมันไม่น่าจะสามารถไล่เคลียร์ไปทีละฝ่ายได้ดังนั้นก็น่าจะเป็นการตะลุมบอลกัน3ฝ่ายระหว่างพอสเพลาสมาพันธ์อวกาศและก็กลุ่มพวกของซูเลตาซึ่งฝ่ายซูเลตานี้ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าน้องแกจะกลับเข้ามาในเกมยังไงเพราะในตอนนี้แอเรียลก็ยังอยู่บนโลกแล้วไหนจะทางสมาพันธ์อวกาศที่ตั้งท่าทีจะเข้ามาแทรกแซงในตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกเลยครับว่าซูเลตาจะกลับมายังไงตรงนี้ก็ได้แต่รอดูจริงๆแหละครับเพราะผมคิดไม่ออกแล้วก็เรื่องต่อมาที่ผมรู้สึกว่ามันยังคงมีกลิ่นที่แรงซะเหลือเกินนะครับนั่นก็คือเรื่องของเลาดาถ้าคุณคิดว่าตัวละครที่น่าสงสารที่สุดในช่วงแรกก็คือกูเอลแต่พอมาถึงตอนนี้ผมบอกเลยครับตำแหน่งนี้ควรจะเป็นของเลาดาซะมากกว่าตัวของกูเอลนั้นสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างก็จริงครับแต่สิ่งที่เขาสูญเสียไปในหลายครั้งนั้นมาจากการกระทำของเขาเองด้วยไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ในขณะที่ทางเลาด้านั้นไม่ใช่เลยครับของทางเลาด้านี้เรียกว่าซวยครับซวยจัดๆเลยอยู่เฉยๆพ่อก็ตายอยู่เฉยๆก็โดนกันออกจากเกมการเมืองของพี่ชายและคู่มันอยู่เฉยๆแฟนก็ อันนี้ยังไม่ confirm นะครับว่าตายหรือเปล่าแต่ก็เราต้องมีความหวังสิซึ่งแน่นอนครับว่าอยู่ๆต้องมารับรู้ความจริงที่โหดร้ายพร้อมๆกันแบบนี้มันก็มี2ทางเลือกแหละครับอย่างแรกเคลียร์ใจกับกูเอลและช่วยกันแก้ปัญหารวมไปถึงสะสางเรื่องราวต่างๆกับกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังอีกทางนึงนะครับโกรธจัดโกรธจนขาดสติแล้วออกไปทำอะไรโง่ๆจนตายซึ่งกุญแจสำคัญในเรื่องนี้ก็คงจะไม่พ้นเรื่องของเพทานั่นแหละครับหากว่าเพทารอดไม่ว่าจะในสภาพไหนก็ตามผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็น่าจะพอคุยกันได้ถึงแม้ว่าจะมีความคุกรุ่นทางอารมณ์อยู่บ้างแต่ถ้าเป็นอย่างหลังหรือก็คือเพตาตายก็ RIP ล่วงหน้าเราได้เลยครับมอนี่สติแตกจนทำอะไรแผลงๆแน่นอน และพอพูดถึงเพทาแล้วหลายคนก็เดาเอาไว้ว่าตัวของเธอนั้นจะไม่ตายแต่ก็อาจจะพิการช่วงล่างซึ่งตรงนี้เอาจริงๆผมซื้อไอเดียนี้ครับเพราะเทคโนโลยีการ format ที่เอิร์ธเฮาส์กับมิโอริเน่กำลังพัฒนาอยู่มันก็เป็นอุปกรณ์ช่วงล่างลำตัวซะด้วยแต่ส่วนตัวผมคิดว่าถึงแม้เพทาจะไม่ตายนะครับแต่ตัวของเธอนั้นน่าจะหมดบทบาทไปแล้วล่ะครับถ้าได้ใส่อวัยวะเทียมของกัน format จริงๆก็น่าจะเป็นตอนจบของเรื่องเลยเพราะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีตัวอย่างออกมาให้เห็นแล้วแต่ก็ยังอยู่ในระหว่างขั้นตอนพัฒนาแหละนะและยิ่งสถานการณ์แบบนี้นะครับมันจะเอาเวลาที่ไหนไปพัฒนาต่อซึ่งหลังจากนี้มันก็ต้องดูกันแหละครับว่าเพต้าจะตายจริงๆแล้วตัวของเราด้านนั้นจะ join the dark side กลายเป็น Sith Lord คนใหม่หรือไม่หรือเพต้าจะยังมีชีวิตอยู่แล้วกลายเป็นความหวังให้เราด้าต่อไปอ้อแล้วหุ่นชวาเซเต้นะครับตอนนี้ก็น่าจะ confirm แล้วว่ากูเอลขับแน่ๆซึ่งเอาจริงๆแล้วเราก็เดากันเอาไว้แล้วว่าเป็นกูเอลตั้งแต่แรกนี่นะมาเริ่มเขวๆหน่อยก็ตอนที่ซูเรต้าเสียแอเรียลไปแต่ในตอนนี้ darilbalde โดนหั่นขาดครึ่งขนาดนี้ไม่ให้หุ่นใหม่พี่แกมันก็ดูจะใจร้ายกับยอดชายนักขายหุ่นของบันไดอย่างกูเอลไปหน่อยละมั้งครับนี่ถ้าเก็บสถิตินักบินคนไหนขับ mobile suit มากที่สุดในเรื่องนี้หมอนี่คงได้รางวัลไปแล้วนะอีกเรื่องก่อนไปเรื่องสุดท้ายครับคือประเด็นเส้นแบ่งระหว่าง Earthian และ Spacian ในช่วงครึ่งหลังมานี้ถึงแม้ว่าผมจะไม่ชอบใจวิธีการของแชดดิกแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเส้นแบ่งระหว่างทั้งสองฝ่ายภายในโรงเรียนนั้นค่อยๆบางลงเรื่อยๆจากฝีมือของแชดดิกดังจะเห็นได้จากตอนที่ 14 ที่จู่ๆได้ไปช่วยพวกเราด้านและเจ็ตเทิร์กในการต่อสู้กับกันวอลวาหรือจะเป็นสัญญาณเล็กๆว่าสเปเชียนเองก็เริ่มรู้สึกไม่ดีกับการต่อสู้ด้วย mobile suit และยิ่งตอนล่าสุดนะครับเฟลซีกับจูจูเป็นสเปเชียนและเอิร์เทียนต้องร่วมมือกันอีกครั้งแบบหลังชนหลังต่อสู้กับกันวอลวาที่อาละวาดอยู่ในโรงเรียนถึงแม้ว่ามันจะมีการต่อว่าท้าทายกันอยู่บ้างแต่มันก็ดูเหมือนเป็นการปลุกใจแบบโชเนนโชเนนซึ่งดูๆไปแล้วไม่แน่ว่าในตอนจบของซีรีส์เราอาจจะได้เห็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงระหว่างทั้งสองฝ่ายที่ชัดเจนมากกว่านี้ก็เป็นได้ สุดท้ายนะครับประเด็นที่ชวนเศร้าหมองที่สุดของตอนนี้ที่จริงแล้วผมเองก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงเร็วขนาดนี้นั่นก็คือการจากไปของตัวละครที่คนดูชื่นชอบอีกคนอย่างโนเลอาดูนอที่เอาจริงๆนะครับมันก็แอบเดาได้ตั้งแต่ตอนวิ่งขึ้นไปขับลูฟิตทอนแล้วล่ะครับว่าตัวของเธอนั้นตายแน่ๆซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ขิงนะครับแต่เหมือนผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปนานาประเด็นสักตอนว่าสุดท้ายแล้วโนเลอาจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของหมายเลข5ในการเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างซึ่งหลังจากการตายของโนเลอาหมายเลข5ก็น่าจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวของโนเลอาบ้างแล้วแหละแล้วก็นะครับจะบอกว่าจังหวะการเล่าเรื่องแบบนี้ของ gundam มันก็ใช้มาหลายภาคแล้วนะแต่ไม่ว่าจะหยิบกลับมาใช้อีกกี่ครั้งมันก็ยังทำให้คนดูจิตตกได้อยู่เสมออันนี้น่าทึ่งครับ และตรงนี้มันก็น่าสนใจครับที่สุดท้ายแล้วหมายเลข5ของเราที่ต้องการเอาตัวรอดมาตลอดทั้งซีรีส์จะเริ่มรู้สึกถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่าง Earthian และ Spacian จนพยายามที่จะแก้ไขมันหรือเปล่าเพราะจริงๆนะครับทั้งตัวของโนเลอาและหมายเลข5ก็ถือได้ว่าเป็นผลพวงจากความเหลื่อมล้ำในครั้งนี้ตัวของโนเลอาต้องขึ้นขับ gundam ตั้งแต่อายุอย่างน้อยเพราะผลพวงจากสงครามตัวแทนที่ Spacian ก่อขึ้นมาในขณะที่หมายเลข5ต้องกลายเป็นหนูทดลองของทางเพลเพราะความยากจนจากสงครามตัวแทนเช่นเดียวกันดังนั้นหมายเลข5ที่คิดจะเอาชีวิตรอดมาตลอดอาจจะต้องการหยุดยั้งวงจรอุบาทที่เกิดจากความเหลื่อมล้ำของสังคมก็เป็นได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโนเลอาหรือตัวเขาคนต่อๆไปขึ้นมา ซึ่งก่อนที่จะได้ทำอะไรนะครับหมอนี้ต้องมีอำนาจเสียก่อนซึ่งแน่นอนครับอำนาจที่ใกล้มือที่สุดในตอนนี้ฆ่าเอรันเคเรสตัวจริงแล้วสวมรอยหรือว่าถ้าจะให้ดีก็ฆ่าพวกป้าแม่มดไปด้วยก็ยังได้เท่านี้เมื่อเพลตกอยู่ในมือของหมายเลข5ไปแล้วตัวเขานั้นก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวเพื่อจัดการปัญหาเหล่านี้ได้ซึ่งมันอาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดหรืออาจจะแก้ไขปัญหาได้เพียงน้อยนิดแต่อย่างน้อยนะครับมันก็น่าจะดีกว่าไม่ทำอะไรเลยและยิ่งตอนหน้านะครับมีชื่อตอนว่าสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้แม่อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นแต่ทั้งหมดนะครับย้ำอีกทีผมเดา